โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนพาเจ้าเอเลนเนี่ย ไป PVP กับไอ้เจ้าไมกี้นะครับ ผมจัดเกียร์ประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือไม่
เนี่ยเอาพบกับ เนี่ยแหละไมกี้ไม่รู้มันมีโดรนหนึ่งอันอะไม่รู้มันจะโหดไหมเราก็ลองไปดูกันเลย ไป let's go ลุยลุยลุย โอ้โห ผมว่ามันน่าจะโหดอยู่นะมันน่าจะดันได้อยู่น่าจะได้อยู่ ไป เฮ้ย ไมกี้เกิดเร็วๆเลยเว้ย เฮ้ยเกิดเร็วจัด เฮ้ย อะไรเนี่ย ขออนุญาตกดโลแล้วกัน โอ้ ผมต้องพัดแล้วล่ะ โอ้เกือบแล้ว ดูไมกี้มันเกิดรัวๆเลยเว้ยมัน skill ของอันนี้มันไม่โดนเลยเหรอ แต่เอเลนก็ไม่ตายนะ ถึกเจอถึกทั้งคู่บอกเลย เนี่ย เอเลนก็ถึกเกินอะ <laughs> ไมกี้เจาะไม่เข้า นี่ขนาดมีโดนแน่นอนนะเนี่ย เฮ้ย เอเลนชนะไหมมันแบบประกบบ้านเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ชนะเฉย เฮ้ย ชนะแบบงงๆอันนี้ผมพัดไปหรือเปล่าเนี่ยมันถึงชนะเนี่ย งั้นไปลองอีกรอบดีกว่า เผื่อแบบมันฟุกไงมันแบบ มันพัดไปอย่างเงี้ยไป เอาอีกรอบนึง แก้มือแก้มือ เนี่ย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มันก็โดดไกลเกินอ่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไมกี้ตีบ้านแล้วเว้ย เฮ้ยขอพัดอีกรอบนึง รอบนี้จะไม่โชคดีเหมือนรอบที่แล้วแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยไมกี้รัวเกิน หรือว่าไมกี้มันตันวะทุกคน เฮ้ย บ้าน่ะ โอ้โหพัดเกินพัดชิบหายละ โอ้โหแช่แข็งอีก โอ้กระโดดไกลเกินชิบหายละ บ้านกูจะเหลืออะไรนี่ <laughs> มันเป็นธาตุไม้เหมือนกันนะครับทุกคน มันเลยแบบสูสีกัน แบบไม่แพ้ทางกัน เนี่ย มันเป็นธาตุไม้เหมือนกันเลย เมื่อกี้ผมแอบไปนี่มา เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะ เกียร์มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน มันก็ดันได้อยู่ แต่มันไม่มี damage ไง เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองจัดทีมแบบเอาไปเล่นด่าน stage hard ให้ดู ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไหมแบบ เนี่ย แต่มันถึกจริง บอสด่าน stage แบบ hard ไม่รู้มันจะเจาะได้ไหมเนี่ย ได้เจาะได้อยู่แล้วมั้ง ไปลุย stage หลัก แล้วผมจะเอาเพื่อนไปด้วยนะครับ เพราะมันเป็นโหมด hard เล่นไม่ได้หรอก โอ้วัยรุ่น NF เฮียเอาจัดวัยรุ่น NF ดาวิน มันจะเป็นดาวินชีกับ อะไรนะบอสเคหรือเปล่าเนี่ย NF เนี่ย โอ้โห โคตรทึก แล้วฮีโร่ NF กับปกติมันต่างกันไงเนี่ย มันย้อมทองขายเหรอ เฮ้ย เอเลนมุดจัดเลย มุดเกิน เฮ้ย มุดเกินเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันมุดจัดเลยเอเลนอะโคตรถึก ขนาดบอส stage hard ยังแบบเจาะไม่ค่อยเข้าอ่ะ เนี่ย งั้นไม่มี ถ้าสมมุติอยากขอตัวอะไร VS กันก็ขอมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลย ก็คลิปนี้ก็ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ สวัสดีครับ